ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เรามาช่วยย้ายของช่วยป้าท้ายบ้านนะคะ
มีแค่กระลุงเดียว
โอ้ย เท่าไหร่ ก็เห็นมันมีอยู่หลายอันอยู่ สามอันอยู่
มันไปไม่ได้หมด
ไปลังเดียวบ่
เยอะอยู่ ของน้องมนต์ก็ดูอยู่แม่ๆ เอาไปเบิ่งน้องคุณแน่
เอาตัวนั้นลงก่อน เอาตัวนี้ขึ้นก่อน เออ เอาหาตัวนี้ขึ้น ตัวนั้นขึ้น นี่ เทเลย
ของหนูเป็นรังของแม่ดามันไม่ได้
เออ นี่ เรียบร้อยแล้ว รถบรรทุกก็จะไปต่อไป อ่ะ ไป ไป โอ้โห ไปทางลัดเลย โอ้โห ไม่เห็นอะไร มืดเลย เอา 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 มันจะ เหรอ โอ้ย จะบอกนะ ตกสระนะ โอ้โห โอ้โห กล้องป้าท้ายบ้านเนี่ยเห็น แต่กล้องค่อยไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย กล้องค่อยมืด กล้องป้าท้ายบ้านเนี่ยเห็นอยู่ เสื้อป้าท้ายบ้าน แต่กล้องค่อยไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห ไปทางลัดนะคะ โอ้โห เดินไม่ทัน เดินไม่ทัน ไม่เห็น ก็ดูแต่กล้อง ก็ดูแต่กล้อง ไม่ได้ดูคน โอ้โห เบาๆเด้อล้ม ตกเด้อ โอ้ อ้าว เบาๆ โอ้ย ตกคักๆบอกให้เบาๆ เอา โอ้โห อ้าว โอ้ย เจ้าสีแสบก็มาต้อนรับพอดีเลย
เมื่อกี้เห็นน้องแมวนั่ง
เดินเร็วมากเลย ค่อยเดินไม่ทันเลย
ที่เห็นน้องแมวนั่ง
โอ้โห ดูสิ มันทุกข์ซะเต็มรถเลย อ้าว เจ้าสีแสบก็มาละต้อนรับเลย โอ้โห สีแสบมาต้อนรับป้าไทยบ้านเห็นไหมนู่น นู่น สีแสบมาต้อนรับป้าไทยบ้านแล้ว เนี่ย โอ้
มา
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ FC แม่ดาก็จะย้ายรถ
แล้วที่ป้าไทยบ้านก็เปิดแล้ว อ้าว
นี่นะคะ
มาขน ทรัพย์สมบัติเยอะเหลือเกิน
ยังมีอีกลัง
รถ 10 ล้อหนึ่ง
ฮะ
รถ10 ล้อหนึ่ง
รถ10 ล้อเลยเหรอ
เออ
อย่ามาบังกล้อง
นู่น ดูสิคะ ตั้งรถ10 ล้อ โอ้โห ของอะไรเยอะจังเลย นู่น ดูสิเป็นรถ10 ล้อเลย นี่จ้ะเก็บเรียบร้อยแล้ว ของเขา แม่ดาวของเขาเก็บเรียบร้อยแล้ว ซีแซบ นี่ นี่ หามเอา ฮะ แข็งแรงมาก โอ้ แข็งแรงมากนู่น อ้าว ไว้ตรงนี้ก่อนนี่
มาตรงก่อนเพราะมันไม่เปียก
อ๋อ นี่ เสร็จเรียบร้อย ดีจังเลย มีห้องดีจังเลย โอ้โห คงจะนอนสบายนะป้าไทยบ้านเนาะทีนี้เนาะ
มีปลั๊กอยู่ตรงหัวนอนพอดี
นั่นแหละปลั๊กที่หัวนอนพอดีเลยของเจ้าดีมาก ของแม่ดาปลั๊กอยู่ที่นี่ โอ้ยไม่เหมาะของเจ้าเหมาะกว่า ที่จะเหมาะกว่า
แกจองก่อน
เหรอโอ้
แกบอกแกจะนอนตรงนี้
ย จองก่อน แต่ว่า สบายเจ้า ได้ที่ดีค่อยถ้าค่อยก็เลือกเอาตัวนั้นแหละ
เนาะข้างหน้าต่าง
ใช่ข้างหน้าต่าง
แกว่าทางนี้แกก็ว่าอยู่หน้าต่างอะนะ
นี่หน้าต่างก็ช่าง ค่อยจะเลือกเอาทางนู้นแหละ ถ้าเป็นค่อย เออ นี่แหละเนาะเขาว่า ของใครของมัน เออ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ